โอเค มาชิมาชิสวัสดีนะคะกลับมาพบกับสวัสดีจังกับพจนานุกรม2นะคะ เราก็จะมาเริ่มพจนานุกรมกันต่อนะคะ เนื่องจากว่า มีคำเรียกร้องของเพื่อนๆที่โรงเรียนว่าให้ทำนะคะ ก็จะพยายามทำให้ละกันนะคะ วันนี้ก็มาต่อคำว่า กดคี กดคีก็คือกดคีข่มเหงธรรมดา ก็ไม่มีอะไรที่จะ perfect นะคะ กฎหมายก็คือข้อกำหนดกติกาบัญญัติ ต่อไป เราข้ามพวกนี้ไปดีกว่าไหม พจนานุกรมอะแบบ เขาเป็นหมาวะ น่ากลัวหมาตัวแบบ ไปเลย เสียวเสียว ไม่ได้เลย เรามาเล่าเรื่องแบบ จังหวัดดีกว่านะจังหวัดมันน่าจะสนุกกว่านะคะ กรุงเทพมหานครคำย่อกทม มีหนมเลกินด้วยวันนี้กทมนะคะ ก็ รหัสทางไกล02การปกครองเขาจะไม่มีอำเภอนะคะเขาจะเป็นเขต ให้มันเกี่ยวให้กัน มีทั้งหมด50 เขต นะคะ เขตที่หนึ่งคือ เขตพระนครเขตปทุมวันเขตสาทรเขตราชเทวีเขตป้อมปราบศัตรูพ่าย เขตดุสิตเขตยานาวาเขต บางคอแหลมเขต บางซื่อเขตพญาไทเขตห้วยขวาง เขตพระโขนงเขตคลองเตยเขตประเวศเขตเขนเขตดอนเมืองเขตจตุจักรเขตบางกะปิเขตลาดพร้าวเขตบึงกุ่มเขตหนองจอกเขตมีนบุรีเขตตลิ่งชันเขตลาดกระบังเขตคลองสานเขตบางกอกน้อย เขตบางพลัดเขตสัมพันธ์วงศ์ เขตบางกอกใหญ่เขตภาษีเจริญเขตจอมทองเขตหนองแขม เขตดินแดงเขตบางขุนเทียนเขตสายไหมเขตหลักสี่เขตบางนาเขตราชบูรณะเขต สะพานสูงเขตธนบุรี เขตสวนหลวง เขตคันนายาว เขตบางแค เขตวังทองหลาง เขตทุ่งครุ เขตบางบอน เขตคลองสามวา เขตวัฒนา เขตวีวัฒนา และเขตบางรักนะคะ สถานที่ท่องเที่ยวก็จะมีวัดพระแก้ว วัดโพและเสาชิงช้า สมัยเคยไปวัดพระแก้วแล้วก็เสาชิงช้ามาแล้วนะ แต่ไม่เคยไปวัดโพนะคะ คำขวัญของ จังหวัดกรุงเทพมหานครก็คือกรุงเทพดุจเมืองสร้างเมืองศูนย์กลางการปกครอง วัดวังงามเรืองรองเมืองหลวงของประเทศไทยนะคะ ต้นไม้ประจำกรุงเทพมหานครคือไทรย้อยใบเหลม กรุงเทพมหานครมีพื้นที่ 1,568.737 ตารางกิโลเมตรนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะให้ดูสัญลักษณ์กันนะ สัญลักษณ์เป็นแบบนี้ค่ะ สัญลักษณ์เป็นแบบนี้นะ สัญลักษณ์กรุงเทพมหานครมีเออไม่ใช่ ไม่ใช่ค่ะ ดูคนเล่นกับหมาแบบ น่ากลัว ไปทางปากหมาดิ โอเค พอแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้นะ สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้นะคะ เพื่อนๆเดี๋ยวไปดูในที่โรงเรียนก็ได้เดี๋ยวเราให้ดู ข้อท้ายก็ซื้อไม่ใช่หรอ ได้แบบเนี้ย ซื้อกันเยอะไม่ใช่เหรอ งั้นสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย